สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณอีกคือเก่าเนาะ ในทางช่อง YouTube มาดามสิมาวางแนวทางของลาวพัฒนา คลิปนี้จะเป็นของเซียนๆ ที่ให้มาก่อนเนาะ แล้วก็ของน้องนับเงิน เข้าไปพ่อแม่พี่น้อง นับเงินคนสวย 6446 เข้าเทิงตรง เทิงตัวกลับ แตกบนล่าง แตกบนล่าง แล้วก็ของเซียนซุ่ม แฟนคลับเซียนซุ่มเป็นจั่งใด หมานบ่ แตกบนล่างคือกัน เข้าตัวเน้นตัวเจาะเด้ค่ะ เข้าตัวเน้นตัวเจาะ ของน้องนับเงินบ่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะ แต่แตกบนล่างคือกัน ของน้องนับเงินเป็นใดประวัติ งวดก่อนของเพิ่นมา 2 กับอัน แล้วก็มาทางอุบล พ่อแม่พี่น้อง ยังไม่หลุดเนาะ ถือว่ายังไม่หลุด งวดก่อนหน้านั้นหลุดเนาะค่ะเนาะ ก่อนหน้านั้นหลุด ให้เบิ่งประวัติจักหน่อยพ่อแม่พี่น้อง เอาอันนี้ของน้องดาดา อ่ะ บัดนี้มาเบิ่งประวัติของเซียนซุ่มนิดนึงสำหรับแฟนคลับมาใหม่เนาะค่ะเนาะ ของเซียนซุ่มก็แตกบนล่างเข้าตัวเน้นตัวเจาะ งวดก่อนหน้านั้นหลุดกระจุย แต่งวดก่อนหน้านั้นเข้าไปทางอุบลคือกัน 3 ยังมาให้เห็น 3 ยังมาให้เห็น แล้วก็งวดก่อนหน้านั้นเด้ เข้าไปตัวเน้นตัวเจาะ ของเซียนซุ่มถ้าเข้า เข้าตัวเน้นตัวเจาะ พ่อแม่พี่น้องคะ มื้อนี้มาจับตามอง อ่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเซียนซุ่ม แล้วก็น้องนับเงินเนาะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง กราบขอบพระคุณหลายๆ อ่ะ เข้ามาเบิ่งของเพิ่นที่ผู้เข้าตัวเน้นตัวเจาะก่อน บัดนี้ของเซียนซุ่ม ผู้ใดเป็นแฟนคลับเซียนซุ่ม มาจับตามอง จับตามองว่าของเซียนซุ่มจะให้ตัวใด ในคลิปนี้จะมีหลายเซียนอยู่พ่อแม่พี่น้องที่ให้มาเนาะ ของน้องดาดา แล้วก็ของไผเนี่ยล่ะ ออเซียรี่ ของน้องดาดา แล้วก็ของห้าหกเซียนอยู่เด้พ่อแม่พี่น้อง แมวน้อยนำโชค แมวน้อยนำโชค น้องดาดา แล้วก็เซียนซุ่ม น้องนับเงินเนาะ อ่ะ มื้อนี้มายาวๆ ไปนำกัน แล้วก็ของผู้ใดเข้ามาดามก็ให้เบิ่งไปแล้วเนาะ ในคลิปแรกของมาดามที่ลงไปกับเลขเด่นประจำวันเจ็ดเซียนดังเนาะ พ่อแม่พี่น้อง อ่ะ ผู้ใดยังบ่ทันได้เข้าไปติดตามชม เข้าไปติดตามชมนะคะ นี่จะเป็นของเซียนซุ่มในงวดวันที่ 9 วันจันทร์ที่จะถึงเด้อค่ะเด้อ ลงให้ก่อน 2 วัน เซียนซุ่มให้มารูดลาวพัฒนา 0 กับ 1 สองตัว สี่หาง 20 12 13เอา20 30ก่อนพ่อแม่พี่น้อง20 30 12 13ตัวกัน10เบิ้ลจะเป็น00 11 3ตัว3หาง010 012 013 2ตัวเน้นไป2หางเน้นไปที่20 10แล้วก็1 2 20 12แล้วก็10เด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งตัวนี้นำเด้อนี้เด้อ เบิ่งตัวนี้นำเด้อ อย่าลืมว่า3ตัวแตกได้พ่อแม่พี่น้องค่ะแล้วของเพิ่นเข้าแต่ตัวเน้นเด้อ อ้าวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของเซียนซุ่ม แล้วไปต่อเป็นของใคร กราบขอบคุณขอบคุณเซียนซุ่มอีกครั้งหนึ่งเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆ ของน้องนับเงินนอนนับเงินคนสวย นับเงินคนสวย เข้าไปบนล่างหมานบ่พ่อแม่พี่น้องมีผู้ใดใดผู้ใดหมานนำเพิ่นบ่ เพราะว่านับเงินนี่มีแฟนคลับหลายเด้ เนาะเพราะว่า คันมาดามนานลงให้มาดามลงน้องนับเอาเนาะลงนับเงินให้แน่เพิ่นว่าเนาะ เป็นจังใดมีผู้หมานนำเพิ่นบ่ มีใครโชคใครหมานนำเพิ่นบ่คันใดก็คอมเมนต์มาในเด้อกับของเซียนซุ่มเนาะอ่ะแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาถ้าผู้ใดจะตามของนับเงินเนาะค่ะ นับเงินให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง ในวันที่9วันจันทร์นะคะ ตัววิ่งรูดก็จะเป็น9กับ8 2ตัว4หาง96 97 86 87เบิ้ล66 77 3ตัวไม่มี แคปหน้าจอถ้าใครจะตามนับเงิน คนสวยเนาะ2ตัวเน้นไป4หาง เน้นไป96 97 66 77แคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าผู้ใดจะตามนับเงินเนาะกราบขอบคุณเขาคุณนับเงินคนสวยที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งสอง กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแตกบนลางโอ้ยมันดีใจนำถ้าผู้ใดจับณทางใดเมื่อวานเนาะ ผู้ใดจับทางใดนี่ได้บนได้ล่างเลย อ่ะว่าจังใดมื้อนี้เอาไปใหม่แหละพ่อแม่พี่น้อง บ่แม่นมื้อนี้ดอกวันจันทร์เนาะ เอาไว้เป็นแนวทางลงให้เบิ่งก่อนจะได้ไม่เงียบเหงาจนเกินไปเนาะ อ่ะผู้ใดตามของน้องดาดาบัดนี้ ดาดาพารวย เข้าไปที่4เนาะค่ะ เข้าทั้งบนทั้งล่างตัววิ่งตัวรูดถือว่ายังไม่หลุด ถือว่ายังไม่หลุดเบิ่งประวัติจักหน่อยพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ให้หลายเด้ดาดาเนาะ ดาดาพารวยเพิ่นบ่ได้ให้หลายหลุดจักงวดแล้วนี่ดาดา ดาดาหลุดไป2งวดพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเอาแต่เดือนนี้มาให้เบิ่งเนาะ แต่วันที่2มา มื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่ อ้าวผู้ใดจะตามน้องดาดา อัน FC เพิ่นหลายเด้ ถ้าของดาดาอยู่เพิ่นว่าเมื่อวานเนาะ อ่ะ มาตามต่อบัดนี้น้องดาดาให้มา รูดลาวพัฒนา8กับ9 2ตัว3หาง ไปกลับให้แล้วเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องบ่เปลียงทรัพยากร8 9 9 8 0 2 3ตัว1หาง19โอ้189เด้อค่ะ189ไปกลับนำเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตดไว้ตดไว้ <laughs> บ่แม่นไปกลับ <laughs> แล้วก็4ตัว1หาง 0189 0189อู้หมู่บ้านถ้ามาดามใส่4หาง4ตัวคือสิงามในตาอยู่เด้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ พุ่นแล้ว อีหลีแหล้วพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าตัววิ่งตัวรูด6กับ4เด้ เนาะ โอ้บ่แม่นสิได้ไอเดียเฮ็ด4ตัวให้พี่พ่อแม่พี่น้องแล้วบ่เนาะบาดนี้เอาบ่พ่อแม่พี่น้องเอาบ่4ตัวของดารามาดาม เดี๋ยวมือสรุปสิลงให้ <laughs> แทรกซ้อนแล้วเด้อบาดนี้เว้าของผู้นึงไปของผู้นึงละเจ้าว่าซั่น FC ว่าเอ้าไอ้แทรกซ้อนเนี่ยได้ไอเดีย อันกระชั้นชิดพ่อแม่พี่น้องก็เลยต้องเว้าออกไปเพราะว่ามาดามเป็นคนที่บ่เจ็บหยังไว้ อันเจ็บไว้มันสิปวดสมองปวดในใจในร่างกายสิบ่สบายในใจในคิงอ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามน้องดาดาคนสวยในซอย เน้นทุกหางพ่อแม่พี่น้องเน้นทุกหางแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของแมวน้อยนำโชคเนาะ ของแมวน้อยนำโชคก็ถือว่ายังบ่หลุดพ่อแม่พี่น้องของเพิ่นบ่แม่นแตกบนล่างเพิ่นบ่งวดก่อน เบิ่งก่อนเด้อ แม่นบ่หึคันบ่ว่าเว้าผิดเนาะคันเว้าผิดก็ขอโทษขออภัย เพิ่นเฮงว่าอยู่ เฮ็ดผิดแล้วมีแต่ขอโทษแล้วซั่นเอ้าบ่ขอโทษจักสิว่าจั่งใดเนาะ ของเพิ่นเข้าไปที่เก้าเนาะตัววิ่งตัวรูดพ่อแม่พี่น้อง จับคู่ให้ไม่ถูกงวดก่อนเนาะเอ้าหลุด เบิ่งประวัติซื่อๆนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องให้เบิ่งนำแน่เพราะว่าของเพิ่นเคยแตกบนล่างหลายรอบแล้วก็เป็นสาวน้อยใจดีความรู้สูง เฮ็ดน้ำพริกผัว ใหม่แซ่บสุดๆ แมวน้อยนำโชคอ่ะผู้ใดเป็นแฟนคลับแมวน้อยนำโชคจับตามองบาทนี่ อ้าวคือมาตัวเดียวกันกับของดารามาดามแทนอตัวกันเพิ่นนี่เนาะ แมวน้อยนำโชคให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาในงวดวันจันทร์ที่จะถึงนะคะวันที่9 2ตัวรูดก็จะมีรูดบนล่างเนาะ3กับ0 2ตัว4หาง38 39 07 08ตัวกันเป็น31ว่าแม่นเบิ่งบ่ผิดล่ะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเขียนมาเนาะบ่แม่น30เด้อ31เด้อค่ะเด้ออ่ะแคปหน้าจอ2ตัวเน้นไป2หางเน้นไปที่38 07 08อ่ะแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของอเสรีของอเสรีขอโทษขออภัยเข้าแล้วรุดเนาะของอเสรี ของคุณอเสรีน่ารักมากๆนี่คุณลุงใจดี ให้มาทุกงวดพ่อแม่พี่น้อง ทั้งไทยทั้งลาวนี่ของเพิ่นเข้าตรงๆได้งวดก่อน เข้าตรงๆได้ของอเสรีเนาะ วันที่2หลุดอยู่พ่อแม่พี่น้องแต่งวดนี้เข้าตรงๆแล้วก็มาหลุดงวดนี้สิเป็นจังใดผู้ใดเป็นแฟนคลับอเสรีเพิ่นมีแฟนคลับแล้วเด้นี่ ทั้งช่องล็อกกิ๊กขอมาแล้วนี่ อยากได้ของอเสรีว่าซั่นอเสรีว่าจังใดให้เพิ่นบ่ มื้อนี้ออกอากาศพร้อมเด้นี่ ให้เพิ่นบ่ให้ทางช่องของ ล็อกกิ๊กบ่นี่ เพิ่นขอมาแล้ว ล็อกกิ๊กพารวยว่าซั่นเพิ่นว่า อ่ะใครจะตามของอเสรีวันนี้ เกือบแตกตัวละพ่อแม่พี่น้อง ของอเสรีเกือบแตกให้65ออก64ลางได้นี่ เอามื้อนี้มาจับตามองบาทนี่อเสรีให้มารูดลาวพัฒนาในงวดวันที่9วันจันทร์ที่จะถึง3กับ2 2ตัว6หาง37 34 35 27 24 12แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของอเสรีกราบขอบคุณขอบคุณอเสรีที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณเซียนที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งช่องกราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ